สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะพวกเราจะมากินของเปรี้ยวๆนะครับ มีมะปรางนะครับผม
มะปราง
เขาเรียกว่ามะปราง อะไรนะลำโยง
ลำยง
มาเราเรียกว่าลำโยง
ลำยง
ใช่
ไม่ใช่ลำยองนะ
แต่คลิ
ลำยอง
ปที่แล้วเรากินมะยงชิด
มะยงชิดด้วยมะปรางนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็
มาครับทุกคนเปรี้ยวๆ
พี่เก็บใจดีนะเนี่ยปอกมาให้เลย หั่นมาให้เลย
วันนี้ไม่มีมะม่วงครับ
มะม่วงเปรี้ยวเกินครับไม่กิน
โอ้
มะม่วงไม่เอา
นี่ผมใส่มะม่วง
กินมะปรางดีกว่าวันนี้นี่
กินเปล่าๆได้ไม่ต้องจิ้มเลยมันหวานนะเนี่ย
มันลำโยงไงมันเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ต้นนี้อร่อยมากเมื่อก่อนนะผมก็กินต้นนี้แหละ ตั้งแต่เล็กเลยต้นเนี้ย
ต้นไหนอะ
ต้นมะล่าง
<laughs> ขโมยกลับบ้านเลย
วันนี้ผ่ามาให้พร้อม
สบายกินสบายเลย
ไม่ต้องมัวไปดูดลูกครับ
ใช่ ไม่ได้นี่ไม่ถึงใจไง มากัดเทียนนิดนิดมันเลยผ่ามาเลย
เกมคือแบบตามใจอ่ะทุกคน
จัดใส่จัดใส่
เนี่ยมันกินแบบไม่ต้องจิ้มก็ได้
พี่เกม พี่เกมนี่ตามใจทุกเรื่องนะทุกคน เรื่องเฉพาะเรื่องกินนะแต่เรื่องอื่นไม่อ่ะ
มา มาครับทุกคนครับ กินของเปรี้ยวๆด้วยกันครับผม วันนี้กินมะปรางลำโยง ไม่เผ็ดมากไม่เปรี้ยวมาก
อันนี้ไม่ท้องเสียแน่นอน
ไม่ ใช่
มันไม่เปรี้ยว
ถ้าจะให้ท้องเสียต้องไปเอามะม่วงมากิน
น้ำดอกไม้
<laughs> เราสิมากินกับ อะไรนะ อะไรนะ ไอพริกหม่าล่า
มาล่าตอนนี้ผมกินกับน้องมิกอะ
อร่อย
เป็นไง <laughs> มันอร่อยอ่ะ
เปรี้ยวมาก
<laughs>
<laughs> ขนาดพริกยังดับไม่อยู่อ่ะ เผ็ดก็เผ็ดเปรี้ยวก็เปรี้ยวโอ้โหตีกันนะทุกคน
เผ็ดไหมเนี่ย
ก็ดูหน้าก็น่าจะรู้อ่ะ
<laughs> มันไม่มีความเผ็ดเลยเนี่ยผมว่า
ซอยพริกมาให้แล้วเนี่ยไม่เผ็ดก็จัดพริกเลยเป็นตอนเลย
ไม่ดูหน้าก็น่าจะรู้แล้ว
อ้าวเขาท้าทายผม
นั่นแหละ จัดไปเหมือนเมื่อก่อนพี่กินแบบนี้ ไม่เผ็ด
พี่เกม พี่เกมไม่น่าเอาพริกแห้งมาหรอกพี่เกมน่าจะเอาพริกไอ้ขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะ
มันไม่ค่อยเผ็ดมันหอม เป็นพริกแห้ง
คนที่กินเผ็ดไม่ได้ ไม่ค่อยเยอะ
ทำไมอ่ะ
กินเผ็ดก็จะแบบ เหงื่อคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนอ้วน
ไม่เกี่ยวมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว เขาเรียกว่าตอนเด็กๆไม่เคยกินพริกไงทุกคน แล้ว
ขี้ร้อนอ่ะ
โตมาแล้วมากินเนี้ย แล้วก็ เหงื่อออก
เผ็ดเร็ว
ผมนี่ชินอ่ะ
ใช่
ไวต่อการ เผ็ด
ลาบดิบ
ขนาดหน้าร้อนนอนอยู่เฉยๆเหงื่อเต็มหลังอะทุกคน
ก็น่าร้อนอ่ะ
มาครับเด็ดมาก
มีทั้งลูกเปรี้ยวแล้วก็ลูกไม่เปรี้ยว
งอมมากก็จะหวานนิดนึงส่วนงอมน้อยก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับ
อื้อหือ
แต่ผมว่าอย่างเงี้ยกำลังกินอร่อย
มะปรางต้นนี้มันอร่อย ทุกปีเขาจะเก็บไปขายนะครับ ส่วนปีนี้ไม่รู้เขาไม่ไปขายนะ
เศรษฐกิจไม่ดี
น่าจะขายไม่ออก
<laughs> เศรษฐกิจไม่ดีไง
โอ้ยตลาดเต็มเลยอ่ะ
เนาะ
ใครจะไปขาย
อ๋อมะยงชิดมันเยอะตอนนี้
ใช่
มะปรางแบบนี้เลยขายไม่ออก แต่ปกติเขาเอาไปดองนะอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยกินมะปรางกัน ใช่เอาไปดองเขาไปเชื่อมเขาเรียกว่า อะไรก็ไม่รู้
อืม
คืนนี้เราจะไปเอาจับอึ่งกันอีกไหม
มืดมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ไปจับอึ่งอ่ะ
เราจะไปจับอึ่งไหม ครับพี่เกมเราจะไปจับอึ่งกันไหม
ยังไม่หมดเลยที่จับมา
ไปเอามาเพิ่ม
<laughs> แซ่บๆครับ
สุดจริงๆวันนี้ น้ำจิ้มไม่เผ็ดมากผมชอบ พี่เกมนี่คือแบบเป็นเซฟอะทุกคน เซฟเกมอะ
ผมจะบอกว่า
วันนั้นเนี่ยไม่กิน
อูก่อนเลยน้อง
วันนั้นไม่มากินต้มอึ่งกับพี่อ่ะอร่อยมากเลยเมื่อวานอ่ะ
คนเรื่อง
พี่เกมไม่ชวนอ่ะ
ก็ตัวเองกินไปแล้วอ่ะเห็นกินไปกับยาย
<laughs>
ใครบอกให้กินก่อน
แล้วพี่ก็เลยไม่ชวน
ก็อยากกินอีกอะผมกินได้อะ
แล้วก็กินกันสองคนเนาะ อร่อยมาก
แต่ผมกินไปแล้ว
พี่เกมอร่อยกว่า
เห็นกินไปแล้วไงก็เลยแบบไม่ชวนละ ไปกินกับยายอะไรดีแล้ว
กินกับยายแหละดีแล้ว
เยี่ยม แหม่กินไปกินไปยังหมดอ่ะเนี่ยไอ หายไปครึ่งนึงเลย
ส่วนมากพี่ไม่เจ็บท้องขนาดกินเปรี้ยวก็ยังไม่เจ็บท้องเลย
ใช่
กินเปรี้ยวกินเผ็ด มีเพื่อนหลายคนบอกว่า
ระวังเจ็บท้อง
เวลาเรากินเผ็ดกินเปรี้ยวอะไรเงี้ย ไม่ท้องเสียหรอไม่แบบอะไรเงี้ยไม่เลยครับ
ไอเปรี้ยวผมไม่เคยเป็นแต่ว่าถ้าเผ็ดอะเผ็ดแบบมากๆเลยแบบ กินพริกแบบโจ๊ะๆรอบนั้นอะอันนั้นอะท้องเสีย
ไม่เคยเป็นเหรอ เหรอ วันนั้นกินมะม่วงกับผมที่บ้านนะตกมาอีกวันนึงบอกขี้แตก
<laughs> ก็อันนั้นมันเปรี้ยวจริงๆอะถามพี่มิกดิ
แล้วไหนบอกไม่เป็นนะเปรี้ยวอ่ะ ผมนี่ไม่เป็นผมแบบกินกับพี่เกมบ่อยไงพี่เกมพากิน
น้ำจิ้มหนึ่งถ้วยจะหมดเลย
โอ้โห
แซ่บเกิน
แบนไอ
แบนวัซ่าน
<laughs>
อ้าวกินได้เหรอเปลือกอะ เม็ก
จะได้แล้วแต่เราจะขโมยน้ำพี่เกมกิน
อ้าวไม่ได้นะน้ำนั่นพี่ใส่อันนี้ไปนะ
อย่าพิษ
ก็ทุกคนดูดิ คนอะไรกินนมข้นกับน้ำ <laughs> ดูดิทุกคน
ไม่ แล้วประเด็นคือพี่เกมดูดนมข้นหวานกินเล่นอ่ะ
แต่ก็ดีนะทุกคนหวาน ผมก็บ้าทำตามพี่เกมนั่นแหละ สูตรพี่เกม
มันหอม
เนี่ยดูดิกินกันหมดเลยพี่เกมไม่ทำเผื่อไง
อร่อย
จืดจะได้เลย
อันนี้น้ำเปล่าเราน้ำเปล่าผสมนมนมข้นหวาน
จะหงายท้อง <laughs> จะหงายท้อง
เร็วๆฝนจะมาแล้ว มืดมาบนหัวเราแล้ว
พระอินทร์ ต้องบอกพระอินทร์พี่เกม
บอกท่านไม่ได้หรอกท่านปวด
<laughs> กินได้เรื่อยๆจนอิ่ม
มาครับคุณผู้ชมครับ ใกล้จะหมดแล้ว น้ำจิ้ม เด็ดมาก
เด็ดจริงๆ กินเรื่อยๆจนหมดอ่ะ
ตอนนี้แบบเริ่มเข็ดฟันแล้วพี่
ใช่เหมือนกันเผ็ดอ่ะ
ชอบเข็ดฟันตอนเด็กๆนี่กินอะไรก็ไม่เข็ดกินแบบเปรี้ยวๆจัดก็ไม่เป็นไร
แก่ๆมานี่แบบ
อายุเยอะขึ้นไง
อายุจะขึ้นก็พออย่าพูดแก่เลย
ตามอายุการใช้งานทุกคน
ฟันมันบางเหรอใช่ไหมใช่ไหมผู้รู้
เท่าขึ้น ใช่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 
ฟันมันเริ่มบางใช่ไหมมันถึงเข็ดฟัน
พี่เกมอายุเยอะกว่าเขาไง เขาจะบอกแล้วเท่าไหร่แล้วนะ
22
<laughs> พี่เกมนี่คือห่างกับผม
แต่เทียนปักเค้กวันนั้นไม่ใช่22นะทุกคน
เท่าตัวทุกคน
เทียนปักเค้กวันนั้นนี่20อะไรนะเดี๋ยว
นึกถึงวันนั้นเลยเค้กโมนา
มาอีกหนึ่งคำอีเขียดร้องแล้วเขียดร้องแล้วเอาออกแล้ว
เอา น้ำจิ้มหาย แล้วก็
มาครับคุณผู้ชมครับหนึ่งคำ จวด
คำสุดท้ายเหรอ
น้ำจิ้มหมดแล้วอ่ะ
เต็มถ้วยตอนแรก หายหมดเลย
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหมดหรอก
สุดยอดอร่อย มะปรางมันอร่อยครับผมมันเลยกินแบบเพลินๆมันไม่เปรี้ยวมาก
ใช่ แบน
แบนก็มุมเต็มปากเลย โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินมะปรางด้วยกันครับ ดูครับคนอ้วนกับคนผอมนี่กินกันใหญ่เลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ฝนจะเริ่มตกแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เลยครับบ๊ายบาย